ท่านผู้ชมครับเมื่อท่านได้เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ OSO ของ Good Topup แล้วท่านจะมีรายได้หลายช่องทาง รายได้ช่องทางที่1ครับเรียกว่าเป็นรายได้จากการเปิดศูนย์รับชำระ ค่าเติมเงินโทรศัพท์มือถือหรือจะเป็นบัตรเงินสดต่างๆนะครับหรือจะเป็นการเติมเงินโทรศัพท์มือถือให้ตนเองท่านผู้ชมก็จะได้ส่วนลดถ้าเป็น One Two Call นะครับได้ส่วนลดทันทีครับ3บาท50 ตังค์นะฮะแล้วถ้าจะเป็น DTAC ก็3บาท20 สตางค์ถ้าเป็น True ก็5บาทตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ การบริการเติมเงินโทรศัพท์มือถือก็ดีหรือบริการ เติมเงิน ให้บัตรเงินสด A-Cat G-Cat อะไรต่างๆนี้ก็ดีท่านผู้ชมครับสามารถทำได้ด้วยระบบอินเทอร์เน็ตผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือจะเป็นแท็บเล็ตหรือจะเป็นโทรศัพท์มือถือแบบที่สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นการเติมเงินเข้าโทรศัพท์มือถือก็สามารถเติมจากโทรศัพท์มือถือโดยไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือที่ใช้มาเติมเงินก็เป็นโทรศัพท์แบบธรรมดาธรรมดาเครื่องหนึ่ง 200-300 บาท 400-500 บาทนะครับก็สามารถนำมาเติมโทรศัพท์ ให้แก่กันและกันได้นะครับเติมให้ตนเองก็ได้เติมให้สมาชิกด้วยกันก็ได้เติมให้คนที่ไม่ใช่สมาชิกก็ได้ดังนั้นผู้ที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ OSO ของ Good Topup เมื่อท่านมีระบบแฟรนไชส์นี้เป็นของท่านเองแล้วท่านจะเติมโทรศัพท์มือถือให้คนที่ไม่ใช่สมาชิกแล้วท่านก็เก็บค่าบริการจากเขาได้นะครับดูตัวอย่างต่อไปนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมจะสมมุติว่าโทรศัพท์มือถือที่มีหัวใจสีแดงอยู่นี้เป็นโทรศัพท์ของผมซึ่งผมเป็นสมาชิกหรือว่าเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ OSO ของ Good Topup แล้วนะครับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เป็นแบบไม่ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเป็นแบบธรรมดาธรรมดามากๆเครื่องหนึ่งก็ 200-300 บาทเพื่อนผมครับ ไม่ได้เป็นสมาชิกของ Good Topup เขาใช้โทรศัพท์ระบบ AIS ต้องการเติมเงิน100 บาทครับท่านผู้ชมเขาก็แจ้งมาที่ผมว่าช่วยเติมเงินให้หน่อย100 บาทนะครับผมมีเงินอยู่ใน e-wallet 100 บาทพอดีเลยครับ e-wallet นี่ก็คือระบบกระเป๋าเงินที่อยู่ในระบบของ OSO ของ Good Topup นะครับ เงิน100 บาทของผมนี่แหละครับที่จะต้องเติมไปให้กับเพื่อนของผมที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือระบบ AIS นะครับ โทรศัพท์มือถือของผมครับมีเงินอยู่เพียง1บาทเท่านั้นครับท่านผู้ชมมีอยู่1บาทเท่านั้นนะครับพอเพื่อนผมแจ้งมาบอกว่าช่วยเติมเงินโทรศัพท์มือถือให้หน่อย100 บาทผมก็กดโทรศัพท์มือถือของผมที่มีรูปหัวใจสีแดงเลยนะครับผมกดโทรศัพท์ปุ๊บนะครับเงิน ออกจาก e-wallet ของผมครับ96บาท50สตางค์ เท่ากับว่าผมยังคงเหลืออยู่3บาท50ครับ3บาท50คือรายได้หรือว่าส่วนลดที่ผมได้รับจาก AIS ครับแต่เพื่อนผมนะครับเขาได้รับเงิน100บาทเต็มไปเข้าเครื่องเขาครับ ส่วนเงิน1บาทของผมที่มีอยู่เดิมก็ไม่ได้หายไปไหนเลยผมทำการเติมเงินให้เพื่อนเสร็จ1บาทก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมทุกประการนั่นหมายความว่ากระบวนการเติมเงินครั้งนี้เพื่อนผมก็ได้เงินเข้าเครื่อง100บาทเต็ม ผมซึ่งเป็นผู้ดำเนินการเติมเงินให้เขาก่อนหน้ากดโทรศัพท์เพื่อเติมเงินมีเงินอยู่1บาท กดโทรศัพท์เติมเงินเสร็จ1บาทยังเหลืออยู่แสดงว่าผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเติมเงินโทรศัพท์ให้กับเพื่อนของผม e-wallet ของผมเดิมมีอยู่100บาทครับผมเติมเงินให้เพื่อน e-wallet ของผมก็ไปออกไป96บาท50สตางค์ส่วน3บาท50สตางค์ก็ยังคงเหลืออยู่ใน e-wallet เป็นส่วนลดหรือว่าเป็นผลตอบแทนจากการทำงานของผมครับท่านผู้ชมนี่คือกระบวนการหรือขั้นตอนในการทำงานหรือว่าในการเติมเงินระบบ OSO ของ Good Topup ฉะนั้นระบบนี้ครับผู้ที่ต้องการจะไปเปิดจุด รับเติมเงินโทรศัพท์มือถือท่านก็สามารถทำได้ แล้วก็ได้ผลตอบแทนเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเกิดขึ้นอีกเลยนะครับรายได้ช่องทางที่2ท่านผู้ชมครับเป็นรายได้การขยายแฟรนไชส์เรียกว่าค่าแนะนำซึ่ง OSO โดย Good Topup ให้ค่าแนะนำกับผู้ที่ร่วมขยายธุรกิจแฟรนไชส์ถึง6ชั้นด้วยกัน ชั้นแรกที่เราเรียกว่าชั้นลูกคือคนที่เราแนะนำตรงเลยนะครับทุกคนที่เราแนะนำมาซื้อแฟรนไชส์ของ Good Topup นะครับเราได้ค่าแนะนำ200 บาทต่อ1รหัสนะครับ ชั้นหลานครับเราได้20 บาทชั้นเหลนชั้นโหลนชั้นลื้อและชั้นที่6เรียกว่าชั้นรวยทุกชั้นชั้นละ20 บาทครับท่านผู้ชมเห็นเงิน20 บาทอย่าคิดว่าเป็นเงินเล็กน้อยนะครับเงิน20 บาทนี่นะครับที่จะทวีคูณเป็นเงินแสนเงินล้านท่านผู้ชมดูตัวเลขต่อไปนี้นะครับ ถ้าเริ่มต้นที่ตัวเราหลังจากเราเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ OSO โดย Good Topup แล้วเราทำการแนะนำคนที่เรารู้จัก10 คนเรียกว่าเป็นลูกของเรานะครับ10 คนนี้แน่นอนครับเราก็ได้ค่าแนะนำคนละ200 บาทนะครับก็เป็นเงิน 2,000 บาทครับหลังจากนั้นลูกของเรา10 คนเขาก็ไปแนะนำลูกของเขาคนละ10เช่นเดียวกันเราก็มีหลาน100คน หลาน100คนเขาก็ไปแนะนำลูกคนละ10เช่นเดียวกันเราก็มีเหลน 1,000 คน เหลน 1,000 คนเขาก็ไปแนะนำลูก คนละ10เช่นเดียวกันก็มีโหลน 10,000 คน โหลน 10,000 คนไปแนะนำลูกคนละ10ลูกของเขานะครับเราก็มีลื้อ 100,000 คนท่านผู้ชมลองดูนะครับถ้าเรามีส่วนได้ จากหลานเหลนโหลนลื้อคนละ20บาทโดยการทำงานของแต่ละชั้นซึ่งเราไม่รู้จักแล้วก็เป็นเงินมหาศาลไม่ใช่น้อยแต่ชั้นที่6เนี่ยนะครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าลื้อของเรา 100,000 คน ไปมีลูกคนละ10เราจะมีชั้นรวยคือชั้นที่6เนี่ย1ล้านคน1ล้านคนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวทยอยเกิดขึ้นนั่นหมายความว่า20บาทจาก1ล้านคนก็ทยอยมารวมแล้วเราก็จะมีรายได้เฉพาะชั้น6ชั้นเดียวเนี่ยนะครับ20ล้านบาทครับท่านผู้ชมถ้าหากว่ามีมากกว่า1ล้านคนก็จะยิ่งมากขึ้นไปเป็นทวีคูณค่าแนะนำแบบนี้ Good Topup จ่ายโดยไม่จำกัดคนและไม่จำกัดเงินนะครับฉะนั้นใครมีคนรู้จักมาก มากกว่า10คนเป็นร้อยคนพันคนแนะนำให้หมดเลยนะครับมีลูกมากก็จะมีหลานมากมีหลานมากก็จะมีเหลนมีโหลนมีลื้อมีรวยมากก็เราก็จะยิ่งมีรายได้จากค่าแนะนำนี้มากเป็นทวีคูณ ท่านผู้ชมครับ ในระบบของ Good Topup เรา1คนไม่ได้สมัครกันแค่1รหัสสมัครกัน3รหัสสมัครกัน15รหัสท่านลองคิดดูนะครับถ้า1คนสมัคร3คนตัวเลขก็จะปรากฏตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ว่าองค์กรสมาชิกของเราจะมีผู้คนมากมายเพียงใดเราก็จะร่ำรวยมหาศาลกันชนิดที่เรียกว่านับเงินกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ รายได้ทางที่3ครับเรียกว่าค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์การที่เราจ่ายเงินให้กับ Good Topup 1,200 บาทเราซื้อแฟรนไชส์แล้วเราได้สิทธิ์แฟรนไชส์นี้ตลอดชีพเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เราก็มีสิทธิ์ที่จะ ขยายลิขสิทธิ์นี้ได้นะครับ ตามตัวอย่างต่อไปนี้คุณสุภาพสตรีท่านนี้นะครับท่านซื้อแฟรนไชส์ของ Good Topup เพียง1จุดจ่ายเพียง 1,200 บาทหลังจากนั้นท่านก็เริ่มแนะนำผู้คน แนะนำซ้ายแนะนำขวาและผู้คนก็ช่วยกันแนะนำต่อไปต่อไปเติบโตต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดข้างสีเขียวเราเรียกว่าทีมอ่อนเพราะว่ามีคะแนนน้อยกว่าข้างสีแดงเรียกว่าทีมแข็งมีคะแนนมากกว่าข้างน้อยเรียกว่าทีมอ่อนนี้ Good Topup จ่ายผลตอบแทนถึง 40% ส่วนข้างคะแนนมากสีแดง เรียกว่าทีมแข็ง Good Topup จ่ายผลตอบแทน 10% ครับท่านผู้ชมคะแนนที่นำมาคำนวณให้ผลตอบแทนแต่ละวันนะครับ 3,600 คะแนนนะครับนี่เป็นคะแนนสูงสุดที่ให้คำนวณต่อวัน ข้างอ่อน 40% ข้างแข็ง 10% รวมกัน2ข้างก็คือ 50% ฉะนั้นในการคำนวณรายได้ต่อวันนะครับคุณสุภาพสตรีท่านนี้จึงมีรายได้วันละ 6,800 บาท ต่อเดือน 204,000 บาทครับ นี่เป็นรายได้เพียง1รหัสหรือ1แฟรนไชส์เท่านั้น 6,800 บาทเกิดจาก1แฟรนไชส์ถ้าหากว่าสมาชิกคุณสุภาพสตรีท่านนี้ซื้อแฟรนไชส์ของ Good Topup 3 แฟรนไชส์ก็จะต้องเอา3คูณ 6,800 บาทและเอา3คูณ 204,000 บาทต่อเดือนนะครับดังนั้นในการซื้อแฟรนไชส์ของ Good Topup บางท่านอาจจะเริ่มต้นที่1แฟรนไชส์หรือ3แฟรนไชส์แล้วแต่ท่านมองเห็นโอกาสนะครับ คะแนนที่เหลือ ในฝั่งทีมแข็งคือฝั่งสีแดงคะแนนที่เหลือนะครับท่านผู้ชมคะแนนส่วนที่เกินจากการคำนวณไม่มีการตัดทิ้งไม่มีการล้างทิ้งแต่ยกยอดไปคำนวณในวันถัดไปเพราะในการคำนวณรายได้คำนวณทุกวัน ตัดรอบตัดคะแนนเวลาเที่ยงคืนของทุกคืนนะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ทำการประมวลผลแล้วก็คำนวณวันถัดไปก็ทำการจ่ายเงินให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์เท่ากับว่าทำธุรกิจกับ Good Topup มีรายได้ทุกวันนะ ท่านผู้ชมครับรายได้ทางที่ 4 เรียกว่าค่า ลิขสิทธิ์ในการขยายแฟรนไชส์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Matching Good Topup จ่าย Matching ถึง 5 ชั้นด้วยกัน ชั้นลูก 2.5% คูณ 6,800 บาท ชั้นหลาน ชั้นเหลน ชั้นโหลน และชั้นลือก็ 2.5% จากเงิน 6,800 บาทเช่นเดียวกัน การคำนวณ Matching ครับ ตามตัวอย่างต่อไปนี้ครับ คุณสุภาพสตรีท่านนี้นะครับ ได้แนะนำญาติของเธอ ซึ่งเป็นสุภาพสตรีเช่นเดียวกัน สวมแว่นสีดำนะครับ ให้ซื้อแฟรนไชส์ Good Topup ครับ คุณสุภาพสตรีสาวสวยทั้งสองท่านต่างก็ช่วยกันขยายธุรกิจครับ แต่คุณสุภาพสตรีที่สวมแว่นสีดำขยายอย่างเติบโตทั้งซ้ายและขวานะครับ ทีมสีดำนะครับเป็นทีมข้างอ่อน มีคะแนนน้อยกว่า ข้างอ่อนนี้นะครับ Good Topup นำคะแนนมาคำนวณให้แต่ละท่านวันละ 13,600 คะแนน จ่ายให้ 40% ก็เป็นเงินต่อวันนะครับ 5,440 บาท ส่วนคะแนนข้างแข็งนะครับ ก็นำมาคำนวณเท่ากัน 13,600 คะแนนจ่าย 10% ก็เป็นเงิน 1,360 บาท ใน 1 วันครับ ผู้ที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ Good Topup จะมีรายได้ 6,800 บาทนะครับ แล้วก็คูณด้วย 2.5% เพื่อเป็น matching ของผู้แนะนำแบบนี้ครับ รายได้จาก matching ตามตัวอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ ไม่จำกัดคนไม่จำกัดเงิน หมายความว่าเราจะมีลูกกี่คน มีหลานมีเหลนมีหลนมีลื้อกี่คนก็ได้ ทุกจุดที่เกิดรายได้จากการคำนวณทีมอ่อนทีมแข็งแล้ว ก็คูณด้วย 2.5% เป็นรายได้ตามลำดับชั้นรวมแล้ว 5 ชั้นด้วยกัน ดังนั้นเมื่อแผนการตลาดของ Good Topup จ่ายค่าลิขสิทธิ์ขยายแฟรนไชส์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องมีลูกให้เยอะที่สุด แล้วก็ลูกของท่านเขาก็จะไปมีหลานมีเหลนมีหลนมีลื้อกันเยอะที่สุดแบบเดียวกับท่าน ท่านผู้ชมครับ รายได้ทางต่อมาของแฟรนไชส์ Good Topup เรียกว่าเป็น Top Sponsor ก็คือผู้ที่ทำการแนะนำหรือว่าเชิญชวน ผู้คนมาซื้อแฟรนไชส์ Good Topup ได้มากที่สุด Good Topup จะสมนาคุณท่านผู้ชมที่มาร่วมขยายธุรกิจ ด้วยการนำเงิน 30 บาทจากทุกรหัสในเดือนนั้นๆ 30 บาทนี้มาจากไหนครับ มาจากทุกๆ 1,200 บาทที่เข้ามาใน Good Topup ก็จะถูกหักมา 30 บาทครับ เพื่อที่จะนำมาเป็นรางวัลแก่ผู้ที่เข้าทำการแข่งขันในการแนะนำสมาชิกใหม่เข้ามาในเดือนนั้นๆ ซึ่งจะมีผู้ได้รับรางวัล Top Sponsor 5 อันดับแรกด้วยกัน ผู้ที่จะเข้าทำการแข่งขันจะต้องทำการแนะนำอย่างน้อย 40 รหัสขึ้นไปนะครับ จะต้องเป็นรหัสที่ท่านแนะนำตรงเท่านั้น หลังจากนั้นครับ ผู้ที่เข้าทำการแข่งขัน 5 อันดับแรกที่สามารถแนะนำได้ 40 รหัสขึ้นไป ก็จะมาดูกันว่าใครเป็นผู้แนะนำได้มากที่สุดในแต่ละเดือน ผู้ที่ทำการแนะนำได้มากที่สุด ก็จะได้เงิน 30% ของจำนวนเงินที่นำมารวมกันไว้นะครับ อันดับ 2 25% อันดับ 3 20% อันดับ 4 15% และอันดับ 5 10% เงิน 30 บาทจากทุกรหัสก็เฉพาะที่สมัครเข้ามาในเดือนนั้นๆเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเงินจำนวนนี้จะทวีจำนวนมากขึ้นเมื่อสมาชิก Good Topup ทุกคนได้ช่วยกันขยายธุรกิจและเชิญชวนผู้คนให้เข้ามาร่วมธุรกิจโดยการซื้อแฟรนไชส์ของ Good Topup ช่องทางสร้างรายได้ทางต่อมานะครับ เรียกว่า All Sale ก็คือ มีตำแหน่งเกียรติยศให้กับสมาชิก Good Topup แล้วยังมีการแบ่งรายได้ของบริษัท ที่เป็นรายรับในแต่ละเดือนนำมาจัดสรรเป็นโบนัสให้กับสมาชิกระดับ President ของ Good Topup เริ่มตั้งแต่ผู้ที่มีรายได้ 20,000 บาทขึ้นไปในเดือนใด ท่านก็จะได้รับตำแหน่ง Manager ของ Good Topup ท่านจะได้รับการเชิดชูเกียรติด้วยการประดับเข็มเกียรติยศ พร้อมบันทึกภาพและมีประวัติส่วนตัวของท่าน เสนอผ่านสื่อโฆษณาของ Good Topup เช่นอาจจะเป็นเว็บไซต์ หรือเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ สมาชิกที่มีรายได้ 50,000 บาทในเดือนใด ท่านก็จะได้รับตำแหน่ง Executive Manager ได้รับเสื้อสูทสามารถ พร้อมด้วยบันทึกภาพและมีประวัติส่วนตัวของท่านนำเสนอผ่านสื่อโฆษณาของ Good Topup สมาชิกที่มีรายได้ 80,000 บาทขึ้นไปในเดือนใดก็จะได้รับตำแหน่ง Director ท่านจะได้รับของรางวัลมูลค่าขั้นต่ำ 10,000 บาทในเดือนนั้น พร้อมกับบันทึกภาพของท่าน พร้อมด้วยประวัติส่วนตัวของท่าน เสนอผ่านสื่อโฆษณาของบริษัท Good Topup ตำแหน่งดังกล่าวนี้ไม่ว่าจะเป็น Manager Executive Manager หรือ Director หรือตำแหน่งอื่นๆ ขึ้นแล้วขึ้นเลยครับท่านผู้ชมไม่มีตกนะครับ ต่อมาครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสามารถทำรายได้ถึง 100,000 บาทในเดือนใด ในเดือนนั้นท่านก็จะได้รับตำแหน่ง President เมื่อท่านเป็นตำแหน่ง President แล้ว ท่านจะได้รับ All Sale 1 บาท จากค่าสมาชิกใหม่หรือค่าแฟรนไชส์สมัครใหม่ที่เกิดขึ้นในเดือนนั้นได้ทุกรหัสครับ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในองค์กรหรือว่าจะต้องอยู่ในรหัสสมาชิกของท่านไม่จำเป็นนะครับ สมาชิกที่มีรายได้ 100,000 บาทขึ้นไปในเดือนใด ท่านจะได้ ดำรงตำแหน่ง President เมื่อท่านได้เป็นตำแหน่ง President แล้ว ท่านจะได้รับ All Sale 1 บาท จากค่าแฟรนไชส์สมัครใหม่ทุกรหัสในเดือนนั้น หลังจากนั้นหลังจากท่านเป็นตำแหน่ง President แล้ว ท่านช่วยลูกตรงของท่านให้เป็น President 2 คน ท่านก็จะได้รับ All Sale 2 บาทจากค่าแฟรนไชส์สมัครใหม่ทุกรหัสในเดือนนั้น ต่อลำดับจากนั้นท่านก็แนะนำลูกตรงของท่านให้เป็น3 President ท่านก็จะได้รับ All Sale 3 บาท จากค่าแฟรนไชส์สมัครใหม่ทุกรหัสในเดือนนั้น ถ้าท่าน ช่วยลูกตรงให้เป็น President 4 คน ท่านก็จะได้รับ All Sale 5 บาท จากค่าแฟรนไชส์สมัครใหม่ทุกรหัสในเดือนนั้น ถ้าท่านสามารถช่วยลูกตรงของท่านให้เป็น President 5 คน ท่านจะได้รับ All Sale 10 บาท จากค่าแฟรนไชส์สมัครใหม่ทุกรหัสในเดือนนั้น ท่านผู้ชมครับ ผลตอบแทนของ Good Topup ยังมีอีกครับ เรียกว่ากองทุนสวัสดิการสมาชิก รายรับของ Good Topup ทุกๆ 1,200 บาทที่บริษัทรับเข้ามา บริษัทจะหักมา 10 บาท เพื่อเข้าสมทบกองทุนสวัสดิการสมาชิก 1,200 บาทที่หักมา 10 บาทนี้เริ่มต้นตั้งแต่รหัสแรกเลยนะครับ ก็จะถูกหักมา 10 บาท เพื่อสมทบกองทุนสวัสดิการ เพื่อเป็นสวัสดิการต่างๆ แก่สมาชิกของ Good Topup ทั้งบริษัท โดยจะมีคณะกรรมการฝ่ายสมาชิก บริหารกองทุนนี้อย่างโปร่งใส และก็กำหนดวัตถุประสงค์การใช้เงิน เพื่อประโยชน์ของสมาชิกทุกคนอย่างแท้จริง